สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GotGabey นะครับ วันนี้ผมมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม ก็คือเรื่องมีอยู่ว่า ป้าต้อนครับ ป้าต้อน ป้าต้อนเป็นคนที่อยู่ในต้นซอยกลางซอยเนาะ มีลูกชายอยู่สองคนนะครับ นะ แล้วก็เขาเคยทำอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็นิ้วหลุดด้วยนะครับ ป้าต้อนนะครับ ป้าต้อน ขออภัยด้วยนะครับ ป้าต้อน และวันนี้นะครับ จะมาซื้อเนาะ มาหาคุณแม่นะครับ แต่ว่าแม่ไม่มา แม่ยังเลี้ยงหลานอยู่ ก็มีพ่ออยู่ ป้าต้อนก็เลยบอกว่า อะไรนะ บ่าฟักอยู่ไหน นี่ พูดเหนือนะ แก่นน้อยๆ เน่อ บ่ต้องแก่นใหญ่ กิ๋นบ่เสี้ยง พออยู่ที่ต้นไม่เห็น พ่อบอก หลังจากนั้นก็ได้นะ แล้วพ่อก็บอกว่า เออ เอาไปเต๊อะ ก็คือไม่ต้องจ่ายตังค์นะ เขาก็บอก ขอบคุณค่ะ อะไรอย่างนี้